เป็นน้ำตาลโตนดแท้เลยค่ะน้ำตาลเมืองเพชร คุณพ่อแหวงตื่นขึ้นมาก็กวาดบ้านนะคะบ้านใหม่เขาค่ะเขามีรั้วใหม่ ปกติต้องเป็นที่นอนของหมีกับมอมนะคะบริเวณเนี้ย ลูกชาย ขยันจังเลยลูกชาย
อ้าว ก็ ต้องอาชีพเดิมครับเข้าครัว เหมือนเดิมฮะ
<laughs> ไม่มีที่เข้าอะมอม มอมเข้าบ้านไม่ได้เหรอมอม <laughs> อีเจ้ามาดูมอมดิ มอม มันงงอ่ะเอ๊ะจะเข้าทางไหนดีวะ คือเป็นที่ประจำของเขาอ่ะใต้ถุนเตียงแม่ เอาดูซิมอมจะเข้ายังไงอ่ะ อ่ะ อ่ะ <laughs> จบ ไปบ้านโน้น ให้ดูจากด้านในนะคะ อันนี้คือกั้นหมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมพ่อ
กันหมาโดยเฉพาะ
กั้นหมาโดยเฉพาะเพราะว่ามันเป็นปัญหายังไงพ่อถ้าไม่กั้นเนี่ย
หมามันก็วิ่งลุยอยู่นี่นี่ คืนก็นอนอย่างครั้งนั้นโอ้ยวันไหนฝนตก เหยียบเข้ามาเหยียบลุยเข้ามา เหมือนบนทะเลเลยอ่ะ เนี่ย
เลอะเลย
เลอะหมดเลย
เพราะว่าข้างนอกมันเป็นดินอย่างเงี้ยนะแดงๆ
วันนั้นจะไปซื้ออันนี้มาใส่โอ้มันไม่ไหวแล้วตะลิน แกถูตั้ง3 รอบ 4 รอบก็เหมือนเดิมอีก โอ้ย
ไม่ไหวจริง
พ่อก็เลยไปซื้อวันนั้นน่ะ
ๆนี่พ่อควักตังค์ทำเองเลยเหรอคะ
พวกตังทำเอง
แล้วหมดอย่างตังตอนนี้ที่ตัวหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เอ๊ะทำไมมาพูดใกล้ๆแถวเนี้ย ฮะ
<laughs> เอา
มีวัตถุประสงค์อันใดหรือ
ไม่มีวัตถุประสงค์อะไรหรอกคือ
นะ
มันก็เดินมานี่ไงอย่ามาทิ้งขยะเนี่ย
ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ดี <laughs> อันนี้คือน้ำยาไก่เหรอคะ
นี่เป็นน้ำยาไก่ครับ
ใส่หอมแดงด้วยนะ คุณกำภูเขาทำของคาวนะคะเราก็จะบรรเลงของหวานไป ได้แตงไทยมาจากตลาด เมื่อวานนี้โลละ10 บาทได้มา3 ลูกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นแตงไทยน้ำกะทิ ไม่ได้กินนานมาก พี่กำภูชอบกินไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
แตงไทยน้ำกะทิอ่ะ สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำพูนมประทายมานำเจ้าสาว
ใกล้เสร็จยังเนี่ย
แป๊บขอเวลาแป๊บเดียวทำทีเดียวสองหม้อไง
โอ้โห
ทำ
อันนี้เป็นอะไรนะ
อันนี้จะเป็นต้มยำแต่ว่าเราจะเอาเนื้อไก่ที่ต้มเนี่ย มาทำเป็นน้ำยาขนมจีน
ฉีกเนื้อไก่ออกแล้วก็เอาไปโขกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เขาโขกไก่ใส่เครื่องเลยใช่ไหม
โขกไก่ ทั้งหลายทั้งปวงฮะข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชงกระชายหอมแดง กระทงกระเทียมกระเทยโอ้ยไม่เกี่ยว
โขก โขกรวมไปกับเนื้อไก่เลย ให้เรา
เมื่อเราโขลกเครื่องเทศนะฮะทั้งหลายทั้งปวงกับเนื้อไก่เข้ากันเป็นจนกับเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมฮะ เนี่ยครับไม่แยกชิ้นไม่แยกอะไรแล้วเราก็ ลงไปเลยนะครับ ปาบ
เดี๋ยวขอคนดูหน่อยสิคะว่ามันหน้าตายังไงเพราะหลายท่านทำตามแล้วพยายามตามสูตรพี่กำภูอยู่นะคะ
ใส่ไก่นิดหน่อยนะครับไม่ได้ใส่ให้ข้นถ้าอยากจะได้ข้นๆก็ ท่านก็ตำไก่เยอะๆก็ได้นะครับอันนี้เราก็ ทำไก่แค่ชิ้นสองชิ้นตามงบนะฮะ
โอ้ยหน้าตาดีมาก โรยผักชีลาว <laughs>
ก็ดีเหมือนคนทำอ่ะแหละ มันก็จะดีเหมือนคนทำอ่ะนะ
หน้าตาดีจริงๆจ้า เดี๋ยวกินกันเลยนะจ้า เดินจับราวเหรอคะแม่
เดี๋ยวทำไอ้นี่ให
เห็น้ไหมแม่ก็มีที่จับเลยไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วเนาะ อันนี้คือเดินไปเดินกลับออกกำลังกายเหรอคะ โอ้นึกว่าจะเดินมาครัวกลับไปแล้วค่ะ
อ้าว ได้ดื่มยาไหม
นี่ขยันถูมากค่ะ
เฮ้ยคือมาขยันแต่บัดนี้ผู้เบา
เอามันบ่ขยันเลยมันบ่ทันได้
โอ้แม่ครัวสวยแล้วอะ ช่วยทำน้ำกะทิให้หน่อย <laughs> แล้วก็เราได้น้ำตาล เป็นน้ำตาลโตนดแท้เลยค่ะน้ำตาลเมืองเพชร กะทิเติมน้ำ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ค่อยๆเติมนะ สีเริ่มมาแล้วนะจ๊ะ อ้าว เริ่มนี่แหละค่ะขนมจีนกินเห็นไหมเนี่ยค่ะพี่เพชรหน้าตาอย่างนี้
พ่อดูน้ำยาไก่เจ้า
แต่หอมนะ
อยากกินน้ำยาไก่ไงบอกให้ทำให้กิน
หอมนะพ่อค่อนข้างหอมเลยแหละ กินได้บ่
เห็ดเสียหมดเลย
เสียยังไง
เขาก็ตำให้มันเละๆสักว่า
ต้องเละกว่านี้ใช่ไหมเขาบอกว่ามันเป็นส่วนน่องซึ่งตำยากมาก ไม่เปื่อยเนาะ
โอ้ เอากินกินลองเบิง
เผื่อจะอร่อยเนาะ
พ่อก็สิกินอยู่ดอกลองเบิง
มัน อย่าติเลยแม่บอก เขาทำให้กินก็อย่าติเลยติ ไปพี่กำภูมากินฝีมือตัวเองพ่อเขาคอมเมนต์ไปแล้วเมื่อกี้
แซ่บวะ
เม้นไปแล้วแกบอกว่าเสียหมดเลยว่างั้น
วาย ว่ายายแหวง
พ่อบอกว่าเนื้อไก่มันไม่ละเอียดมันต้องเล็กๆกว่านี้เนี่ยมันเป็นชิ้นเป็นตอนอยู่
ตำไม่ละเอียดเขาจริงๆเขาฉีกใส่นะ
ไม่ตำให้แบบ ละเอียดเลยอะค่ะ
โอ้ยจังไดนะผู้เฒ่าเนี่ย
ติซะไม่อยากกินเลยอะ
โอ้ย เฮ้ยพ่อใหญ่แหวง
แต่ดูชิมรสชาติก่อนนะคะ
มันแม่นแน่บ่แล้วลองชิมเบิ่งก่อน
เฮ็ดเป็นบ่เด่น
ไม่
เอออร่อยอยู่ด้วยล่ะ พ่อแซ่บอยู่
เฮ็ดเป็นหรือมันเฮ็ดโดนซื่อๆ
พ่อถามว่าเฮ็ดเป็นไหม ด้นทำ
เจ้าก็ลองชิมก่อนแม่
ถ้าไม่อร่อยรอกินฝีมือลูกสาวนะกำลังสับ อะไรสับปลาใช่ไหม
ปลามันก็บ่แม่นเฮ็ดน้ำยาขนม มันก็เฮ็ดแนวใหม่
ต้นหอมบ้านเขาใหญ่มาก ปลูกในกระบอกกระถาง
กินที่มันก็แซ่บ กินกับอันพริกผงเอาน้ำปลาใส่ชูรสใส่
พริกป่นมาพี่โจ้
เศร้าโอ้แซ่บ
พี่โจ้ขอพริกป่นหน่อย
น้ำยาขนมเนี่ย
มันยังไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดนะ แต่ทำอย่างนี้แหละดีแล้วเผื่อคนกินไม่เผ็ด
เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเนี่ย มันต้องเฮ็ดเผ็ดๆตัวเท่า
ฮะ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดแล้วก็มีคนหาว่าเราทำเผ็ด
เผ็ดกินไม่ได้อะพ่อ
ไม่มีใครกินอีก
หลายก็ไม่มีใครกินตัว
แม่ แม่กินอะไร อ๋อนั่น เดี๋ยวนะลองชิมดูเซ ก็เห็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอแถวร้อยเอ็ดอะทำน้ำใสเจงเลงอย่างนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
<laughs>
ร้อยเอ็ดบ้านคุณนะคุณรัชนีน้ำยาขนมจีนแบบใสๆอ่ะ
ก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่
อืม
นัว
แซ่บเป็นอย่างว่าพ่อยังแหวง ปัดโทปัดโทอย่าแอบมากินเด้อเจ้า
<laughs>
เดี๋ยวที่แอบมากินใจลอยนะ มันเห็ดแซ่บแท้ๆป่ะนะ เอออร่อยนะครับ อร่อย
มีคนไปแกะตามคลิปอะว่าพี่กำภูทำยังไง <laughs> แต่จะใส่ลูกชิ้นใส่ขาไก่อะไรก็ได้นะคะ เพิ่มโปรตีนเข้าไปอันนี้เป็นอาหารคนจนไงไม่ใส่โปรตีนเลย ใส่ไก่ก็แค่ 2-3 ขา
สูตรนี้ก็อร่อยจริงๆถ้ามีเวลาก็คือ ตำไก่ให้ละเอียด แล้วก็ อย่าใช้ไก่บ้าน
ให้ใช้อกไก่นะคะอกไก่เนื้อเขาจะเยอะ
บอกพี่พี่ใส่
กิน ข้าวเสร็จแล้วเราก็กินหวานนะคะ
พี่พี่จะมาพี่
ก็ต้องตบท้ายด้วยหวานนะฮะแบบ
เหมือนพระเลย
บ้านๆเรานี่แหละครับนี่แตงไทยแตงไทย พ่อแหวง กินบ่ แตงไทย
กินแต่ว่าบ่ทันได้กินเดี๋ยวนี้
บ่ถึงเวลาเนาะมึงบ่ถึงเวลา ยังบ่ถึงเวลา อร่อย
แตงไทยหอมใช่ไหม
หอม
โอ้ยกินหยังก็มีแต่แนวอร่อย
แตงไทยชาวบ้านน่ะ
แตงไทยหอมแล้ว น้ำกะทิอร่อยมาก
เอาเม็ดมาไว้ไหม
เม็ดเหรอ
วันในปลาข้าวโพดเลย
เม็ดเอาทิ้งที่ไหนเลยชี่
ยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งอยู่ในกระมังเดี๋ยวหวานได้เลยใช่ไหมแม่
หวานเลยหวานในปลาข้าวโพดนะ
เดี๋ยวมันก็งอกเอง
อ๋อ โอเคโอเคค่ะแม่เดี๋ยว
ตากแดดมันแห้งก่อนแม่
ต้องตากไหมแม่หรือหวานได้เลย
ได้มีแห้งกับหวานได้
หวานเลยนะได้เดี๋ยวหนูเอาไปหวานเลยป่าข้าวโพดนะ
จ้า
เขาจะไถกบหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นป่าตะไคร้ดีริมขอบน้ำดีกว่าเนาะริมสระไหม
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้มัน
ตรงไหนก็ได้นะ
แนวที่มีน้ำอ่ะ
โอเค แตงไทยมีประโยชน์ค่ะแม่กินไปเลยอย่าไปกินน้ำมันเยอะกินแตงเยอะๆค่ะ หนึบดีนะแม่เนาะ ดูสิชาวบ้านเขาปลูกแตงไทย
ตลาดเนี่ย
อืม